โอเคครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแล้วครับช่องอะไรเปิดคลิปในห้องทำไมไปด้วยดิ
ร้อนครับ
ร้อนคือของใครดูดู ชุดสีของใคร มันชุดสีสีอะไร แล้วก็เป็นชุดสีของรถรุ่นอะไรแต่ว่าดูจากโครงแล้วเดี๋ยวถามน้องเว็บน้องเว็บมันคือโครงของรถรุ่นรุ่นอะไร
ร้อยยี่สิบห้า
โอเคครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแล้วครับช่องอะไร ช่องอะไร รู้จักช่องพี่มา
ไม่รู้จัก
เอาเลยเอาเลยเลยช่องอะไร
ไม่รู้จักครับ
โอ้ไม่รู้จักช่องนี้ไง
หนึ่งเลสซิ่ง
เดี๋ยวเออหนึ่ง Racing อะไรอีก มีคำต่อท้ายอีกอะไร
คืออะไรครับ
หนึ่ง Racing โอ้โหหนึ่ง
คือ
Racing อะไร
คืออะไรครับ
หนึ่ง Racing V สองนะครับผมทุกคนวันนี้ เราเปิดคลิปแบบไม่มีอะไรเลยแล้วเรามาเปิดคลิปในห้องทำไม
ร้อนครับ
เอามาได้โดนไม้ด้วยดิ
ร้อนครับ
ร้อนคือข้างนอกร้อนกว่าข้างในอีกก็ยังมาเปิดข้างในนะทุกคน ก็ ฝากบอกน้องชายผมแล้วกันเอาน้องเว็บวันนี้เอาของมาให้เขาดูเลยเรามาทำอะไรกัน
อ้าวถือ
โอเค เดี๋ยวน้องชายผมก็คือตึงไง อ่าอันนี้คืออะไรครับน้องเว็บ
ชุดสีครับ
ชุดสีชุดสีของใครดูดู ชุดสีของใคร ชุดสีช่างยศยุทธยานะผมสนิทเหมือนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ฝากถึงช่างยศยุทธยานะผมเห็นคลิปนี้ ขอ ส่วนลดชุดสีครั้งหน้าสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าชุดสีอยากได้มากตอนนี้สีแดงร้อยห้า S สีแดงนะยังไม่ได้คือมีร้อยห้า S แต่ยังไม่มีชุดสี ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเปิด ให้ดูทีละชิ้นส่วนกันนะครับผมว่าเป็นชุดสีสีอะไร แล้วก็เป็นชุดสีของรถรุ่นอะไรแต่ว่าดูจากโครงแล้วเดี๋ยวถามน้องเว็บน้องเว็บมันคือโครงของรถรุ่นรุ่นอะไร
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่ห้าอะไร ที่ในความคิดน้องเว็บ
อ่า
ร้อยยี่ห้า อาร์ จริงเหรอ
ไม่จริงไม่ใช่
คิดคิดว่าถูกไหม
น่าจะถูก
แล้วถ้าผิดอ่ะ
ผิดก็ผิด
<laughs> มันคือร้อยยี่ห้า
S
S หัวแหลมรู้จักไหม
อ๋อรู้จัก
แล้วทำไมถึงต้องเป็นหัวแหลมอ่ะ
หน้าผากไม่เถิก
แล้วหน้าผากไม่เจอแล้วถ้าหน้าผากถึงต้องเป็นยังไง
ว่าเถอะครับ
ว่าเธอก็โอเคโอเคครับเดี๋ยวให้น้องเวฟหยิบขึ้นมาทีละชิ้นอ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ดูก่อนว่า มันเป็นสีอะไรนะคุณคอมเมนต์ที่ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อรถก่อนนะรถชื่อรถของเราคือ น้องฟามิงโก้ซึ่ง รถที่ผมตั้งชื่อเนี่ย สีจะตามกับสิ่งที่ผมตั้งเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้น้องเวฟหยิบขึ้นมาทีละชิ้นเลยนะผมน้องเวฟ อ่ะครับหยิบขึ้นมาครับ อ่าชิ้นแรกอันนี้เป็นอะไร
อกอก
ไม่ใช่ก็เรียกอะไร
โอ
อกคางหมูอกกับคางหมูชิ้นนี้ไหม
น่าจะใช่ฮะ
อ่าเป็นเป็นสีอะไรครับให้ให้กล้องดูฮะเอาให้กล้องดู อ่าเป็นเป็นเป็นสีอะไร
ชมพูครับ
ชมพูแบบไหนมุกไหม
มกมก
อ่ามุกแล้วถ้าไม่มุกอ่ะ
ก็ไม่ขำ
เอาโอเค ตั้งตั้งได้ครับตั้งได้
เออได้มา
เดี๋ยวผมจะให้น้องชายผมแกะไปทีละอันเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะเอากล้องให้ดูตอนแกะนะทุกคน timelapse ดีไหม
นะ
timelapse ดีไหม
ได้หมด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว timelapse ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าถ้าแกะถ้าแกะเนี่ยมันมันจะโคตรเยอะเลยโนเวฟมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ สิบสี่สิบห้าได้ไหม
ประมาณนั้น
อ่าสิบสี่สิบห้าชิ้นเดี๋ยวเรา timelapse ให้ดูนะครับผมทุกคนไป
Two thousand years later.
อ่าโอเคนะครับหลังจากที่เราแกะชุดสีมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยดูว่าเป็นสีอะไรทุกคนอาจจะเห็น ในต้นคลิปแล้วเป็นสีอะไรครับน้องเว็บ
ชมพูครับ
ชมพูตัดอะไร เออชมพูตัดบอลนะนี่ถ้าชุดสีช่างยศของแท้จะมีนี่มาให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าเป็นเหมือนพวงกุญแจ นี่พวงกุญแจแล้วก็มี มีใบมีใบใบเขาเรียกว่าอะไรใบรับรองชุดสีมาให้ มันจะเป็นเขียนว่ารถของเราสีอะไรแล้วก็วันที่ห้า ที่อะไรเนี่ยพฤศจิกา
ผมว่าพี่พฤษภา
หกหกอ่ะไอ้นี่ปีหกเจ็ดอ่ะคือชุดสีนี้ซื้อมาเกือบหนึ่งปีแล้วแต่ว่ารถมันเพิ่งได้ขึ้นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้มาดูชุดสีก่อนนะครับผมครับตาก็ให้ดูชุดสีแล้วครับ นี่เป็นไงสวยไหมน้องเว็บว่าสวยไหม
งามงามงาม
งามเต็มสิบให้เท่าไหร่เต็มสิบ เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบ ให้เก้าอ่ะ
เต็มสิบให้เก้าเลยเหรออีกเลยครั้งหนึ่งคะแนนหายไปไหนอ่ะ
เออ ยังไม่ประกอบโบไง
แต่ไม่ประกอบก็ชุดสีนะสวยทุกจุดแต่ว่าความความสนิทเนี่ยเขาบอกว่าสนิทเหมือนแท้เลยเดี๋ยวเราเรามาดูว่า มันจะสนิทเหมือนแท้ไหมนะนะครับผมทุกคนก็ ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมน้องเวฟคลิปนี้
รอชมครับ
รอชมประกอบคลิปหน้า
ครับ
เฮ้ยประกอบเลยครับจริง
อืม
ประกอบไม่ได้เราไม่มีน็อตนะทำไงอ่ะ เราไม่มีน็อตทำไงอ่ะ
ใส่ ใส่ใส่ให้ดูเชิงก่อน
เอาใส่ดูเชิงก่อน ก็น็อตไม่มีนะคุณก็ ไม่รู้อ่ะทุกคนประกอบประกอบไม่ได้นะเราไม่มีน็อตอ่ะ
หรือใส่ได้ถ้านี่ช่างนี่ช่าง
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวให้ดูชุดสี insert ท้ายคลิปก็ เดี๋ยวให้น้องเวฟครับฝาก Facebook นะครับเผื่อมีสาวๆมาดูช่องเราแล้วกดติดตาม Facebook ไอ จี ครับ แจกเดี๋ยวผมขึ้นไปให้เนี่ย Facebook อะไรนะครับ
ไม่แจกครับไม่แจกไม่
ไม่ Facebook อะไรนะ
ไม่มีครับไม่ไม่ไม่แจก
ไม่เผื่อเอฟซีเรา เอฟ ซี เราได้มาดู
ไม่แจกครับไม่แจก
ไม่ Facebook ของเราเลยครับ
ไม่เป็นไรครับรักส่วน
เอาเลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ TikTok เอ่อไม่เห็นข้ามไม่ว่ากันนะครับผม Facebook เวฟยศกร
ใครว่าไม่เห็นค่าไปวะ
แล้วก็แล้วก็ ไอ จี ไอ จี แล้วนะ
ฮะ
ไอ จี ถ้าถ้าสาวๆพอไปรับไหม
ไม่รับ
ทำไม
ฮะ
ทำไมถึงไม่รับ
มีคนรักแล้วครับ
โอ้ยคนรักทุกคนดูดิก็คลิปนี้ไม่รู้ได้ลงตอนไหนไม่รู้ว่าตอนนั้นยังมีคนรักเหมือนตอนนี้อยู่หรือเปล่านะ ไม่เอานะเรียกคลิปที่ลงอ่ะ
เอ้ยอยู่นาน
อ่าโอเค
ยั่งยืน
เอาถามก่อนครับพาถามสุดท้าย เอฟ ซี ครั้งนี้แล้วเขาถามมา เมื่อไหร่จะเปิดตัว
เราขอเป็นแฟนก็พอ
เอา แม่ก่อนโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย